หยุดเบาหวานห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยและก็พันสองได้ยังไงเราใช้สมุนไพรชาหินฟ้าแลบในการหยุดเบาหวานได้อย่างชะงัดดักแลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดสูงแม้แต่ไขมันในเลือดสูงเป็นสโตรก แม้แต่ลดพุงลดความอ้วนลดน้ำหนัก ลดห่วงยางชะงัดดักแล
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับ
สวัสดีครับโจฮักนัทสารคามนะครับ
วันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งเราจะทำเกี่ยวกับหินฟ้าแลบ
ครับ
แต่ ถึง เราจะอ่านงานวิจัยจากเมืองนอกเข้ามา เราก็มาทดสอบกันอยู่สี่ปีนะครับ ถึงจะทำคลิปประเภทนี้ออกมา
ถูกต้องคนสัญจร
ไม่ใช่
ปฏิบัติจริง
ไม่ใช่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ อันนี้ทดสอบจริง
ป ปฏิบัติจริงใช้งานได้จริงและคนที่เป็นโรค และก็ในการบำบัดรักษาได้จริง
จริงๆ ครับผม
นะครับ
<laughs> ใครจะคอมเมนต์อะไรใครจะด่าจะว่าอะไร มาเจอเราได้
ตามสบายนะครับ
คนป่วยเรามี
ครับ
เป็นชิ้นเป็นอันด้วยครับ
เอ่อคนสัญจรเราเข้าเรื่องเลยดีไหม
เอา
อ่า
เราเข้าเรื่องก็มา
เบาหวานแต่ทีนี้เบาหวานเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนั้น
อืม เออขนาดเท่าไหร่ที่เออเออ
เบาหวานของแฟนคลับ ห้าร้อย
โอ้
หกร้อย
เออ
เจ็ดร้อย
ว้าว
แล้วก็พันสอง หมอทำไงรู้ป่ะ มันเป็นไปได้ไงอ่ะ
อืม
หมอร้องว้าวเลยท่านผู้ชม
แล้ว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 
ทำไมไม่
ขอการถามนะ
ว่า
ทำไมหินฟ้าแลบมันเอาลงอ่ะ
ทำไมหินฟ้าแลบถึง อ่า drop ของไอ้ไอ้น้ำตาลในเลือดของคนที่เป็นเบาหวานลง
ที่ ตัวเลขที่กล่าวมาเนี่ยมันเอาลงครับ
แล้วก็ไม่น็อกนะ
เออ
แล้วก็ไม่น็อกเอ๊ะเราก็แปลกใจอยู่ก่อนที่จะกินหินฟ้าแลบเนี่ยทำไมเขาไม่น็อก
อืม ใช่
คนสัญจรคุณคุณคิดว่าเป็นเพราะอะไร
อ่า ผมว่า อาจจะเป็นที่หินฟ้าแลบมันไปปรับเลือด อืมนี่ละ
ส่วนหนึ่ง
หนึ่งละ
นะครับแล้ววันนี้เราก็จะเสริมด้วยการใช้หินฟ้าแลบ แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเป็นแผลทำไมแผลหายดีเร็วจัง
อ่าเรามาดูวิธีการใช้งานจริงๆอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ้าวยก
อ่า
ยกขึ้นมาเลยคนสัญจร
นี่ครับนี่นี่นี่
อืมโอเค
คุณดื่มน้อยเมื่อตอนเช้าคงจะถือแก้วอ่ะ
อ๋อ
นี่ครับ
วิธีการกินการใช้เลยคนสัญจร
อ่า นี่เราสองช่องโจฮักนะสารคาม แล้วก็คนสัญจรชาแนลก็จัดทำเป็นชาชงดื่มนี่ก็ร่วมเกือบปีแล้วเนาะ
เอ่อหรือ
ประมาณครึ่งปี
เอ่อก็ก็ไม่ได้ครึ่งปีแล้วนะ
อืม
เกือบปีแล้วด้วย
แต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ทานตัวนี้แล้ว
คือแต่ก่อนเราเอาใบในในการต้ม
<laughs> ครับ อืม
แต่ทีนี้เราก็เลยผันตัวเองนะครับมามาทำเป็นชาชงดื่มเพราะว่าแฟนคลับนี่แหละเกิดจากแฟนคลับแล้วก็คนสัญจรมากระตุ้นผม
อืม
นะครับแล้วก็ยกความดีความชอบให้แฟนคลับแล้วก็คนสัญจรนะครับ
เพราะ
โจก็เลยทำแบบสะดวกใช้
เพราะว่าสะดวกใช้สำหรับคนทำทำงาน
วิธีการกินการใช้
อ่า นะ
เราก็จะใช้นะครับ สมุนไพรชาหินฟ้าแลบนะครับก็คือหนึ่งซองต่อหนึ่งวัน
ครับ
หนึ่งซองนี้เราก็จะเอามาทิ้งลงในแก้วแก้วนี้เราก็จะเอาบรรจุใช้แก้วใหญ่สักนิดนึง
อ่าแก้วใหญ่
หรือเอาใส่กาน้ำร้อน
หรือถ้วยใหญ่หน่อย
ให้ได้ประมาณสามแก้วคนสัญจร
ครับ อืม
สามแก้วนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานสำหรับเคสวันนี้
อ่า
นะครับก็คือว่า แล้วก็แบ่งกินครั้งละประมาณหนึ่งแก้ว
ดื่มตอนไหนบ้างเบาหวานเนี่ย
เช้ากลางวันเย็น
ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้
ก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
หรือหลังอาหารก็ประมาณเดียวกัน
ขณะอุ่นๆ
อ่า
หรือร้อนๆนิดหนึ่งได้ที่ที่ที่ลงไปในคอง่ายๆ
ครับผมนี่ ครับผม
อ่ะไม่ได้ลวกคอนะ
ซองหนึ่งซองต่อหนึ่งวันนะครับ
นะครับ แต่ถ้าคนที่เป็นความดันไขมันเส้นเลือดตีบ
อืม
เส้นเลือดแตกเนี่ยนะ
ครับ
อ่าหรืออัมพาตอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เช้าและเย็นเท่านั้น
ครับ รวมถึง เอ
น้องน้ำฝน่ที่กินไปนะครับ
อ ไขมันสูง
ครับ
ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็ทานเช้าเย็นเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืม
อันนี้คือวิธีการกินการใช้นะคนสัญจร ลดห่วงยางลดพุงห่วงยางรอบเอวก็เช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วก็พอท่านผู้ชมสำหรับชาชงดื่มหนึ่งซอง
ชาหินฟ้าแลบ กดแชร์กันเยอะๆ
นะครับ
อย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่าจะพลาดว่าบางอาการที่คุณอาจจะเป็นอยู่หรือคนอื่นอาจจะเป็น
อือฮึ กดแชร์กดไลค์นะครับสำหรับโจฮักนะสารคามและคนสัญจรชาแนลท่านผู้ชม
ครับผม คือคลิปพวกผมเนี่ยไม่ต้องตกกดข้ามเลยแหละ ความรู้ล้วนๆใช่ผ่านไปแล้ว
อันนี้เราบอกวิธีการกินการใช้ก่อนเลยนะ คนสัญจรผมก็จะมากินว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะรสชาติมันเป็นยังไงอาจจะถามอยู่แล้วในใจ
เออ ลืมบอกไปว่า ในนี้มันมีใบของหญ้าหวานด้วย
สมุนไพรหญ้าหวานที่โจเอาลงไปเนี่ย
อ่าสรรพคุณอ่า
สรรพคุณก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือด
ด้วยหนึ่งละ
ลดไขมันในเลือดสูง
ก็ด้วยด้วยอีก
บำรุงตับผลิตตับจะได้ทำงานผลิตอินซูลินได้ง่ายๆ
อ๋ออ่า เห็นไหมครับ สุดยอด
เพิ่มกำลังวังชา
เออ
อันนี้ก็คือมีส่วนของหญ้าหวานเราจะใส่เราบอกเลยนะ
อืม
คือคืออ่ามันก็ไม่ได้หวานมากมาย
ใช่เขาเพิ่มรสหวานด้วยครับ
นะครับก็ ใบสองใบแค่นั้นเอง
อืมเพิ่มรสหวาน
แต่ส่วนมากก็คืออยู่ในนี้ก็คือเป็นชาชงดื่มหินฟ้าแลบ
ใช่ ซึ่งไม่มี
เป็นตัวพระเอกเลย
ซึ่งไม่มีผลกระทบกับเบาหวาน
ใช่
มีแต่รักษาเบาหวาน
นะครับ เอาคนสัญจรแฟนคลับเอาเอาบอกก่อนว่ารสชาติเป็นอย่างไร
อืม ครับผม
อ่าหวานนิดนึงนะครับแล้วก็กลิ่นหอมของชา
อืม
นะครับ
สุดยอด
แค่นั้นเองนะครับทีนี้เรามาพูดกันว่า
อ่า
สี่ร้อยไอ้ ไอ้เบาหวานขึ้นทำไมห้าร้อยหกร้อย
พัน
เจ็ดร้อยแล้วก็พันสอง
พัน ทำไมไม่น็อก
ทำไมไม่น็อก
เออ
เพราะว่าสมุนไพรหินฟ้าแลบเอาอยู่ไงคนสัญจร
ครับผมโอ้โห
เอาอยู่แต่ก็จะมีเกิดคำถามว่า
อืม
ทำไมคนที่ยังไม่กินหินฟ้าแลบเนี่ยทำไมเขายังไม่น็อก
อืม ก็
มันอาจจะมีส่วนอื่นๆของในในในอาหารการกินของเขา
มาเสริมเพิ่มเติม
ใช่
ก็ก็แล้วแต่ภูมิต้านทานของแต่ละคนอีก
หลังจากนะก็นี่ก็เพื่อนของพี่สาวเราเอง
อ๋อครับ
เบาหวานเขาห้าร้อยคนสัญจร
โอ้
เบาหวานเขาห้าร้อยกินสมุนไพรชาหินฟ้าแลบภายใน คือยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดวันเพราะว่าซองนึงอ่าห่อหนึ่งมันจะมียี่สิบเอ็ดซอง
จ้า
กินวันละซอง
ครับผม
คนสัญจรรู้เปล่าเขาลดได้เท่าไหร่
ลดได้แต่
เหลือร้อยยี่สิบเอ็ด
<laughs>
ร้อยยี่สิบต้นๆท่านผู้ชม
คือจะปกติแล้วนั่นน่ะ
จากจากห้าร้อยนะ
อืม
ลดเหลือร้อยยี่สิบกว่าๆแค่นั้นเอง
ครับ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้
นะครับ ชาหินฟ้าแลบ
คือเป็นแบบโหที่สมุนไพรหลายๆตัวเราก็ทำกันมาเยอะเนาะ
ทำกันมาเยอะ
ทด ทดสอบกันมาเยอะ
ครับอันนี้เป็นชาชงดื่มเป็นอาหารเสริมนะครับที่ที่มันช่วยบำบัด
ก็
โรคเบาหวาน
เป็นเครื่อง
ความดันไขมัน
เครื่องดื่มสมุนไพรทางเลือก
คนสัญจรคุณวันนี้คุณ
สำหรับคนที่ไขมันเบาหวาน
คุณเห็นใบหน้าผมไหมวันนี้
อืม
ผมรู้สึกว่าทานแล้วมันโล่ง
หน้าใสใช่ ใส
ใสอะไรอะ
ใสหัวไป
ใส่หัวไป
<laughs> เออ สุดยอด
เวลาคุณหยิบคุณก็ระวังหน่อยนะแบบอย่างเงี้ย
ก็ เออเออไม่ไม่
ระวัง
วันนี้ผมหยิบอย่างนี้แหละ
<laughs> วันนี้เราหยิบอย่างนี้กันเนาะเอาละนะครับกระเซ้าแย่ๆกันบ้าง
<laughs> อืม
ทีนี้คนสัญจร
ครับ
หลังจากที่ คนที่ขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยแล้วก็พันสอง
อืม อืม
มันก็ค่อยๆลดลง
ใช่
ภายในหนึ่งเดือนท่านผู้ชม
ครับ
ภายในหนึ่งเดือนนี่คือ อ่าก็คือว่าเขารู้สึกตัวได้เลยว่า มันลดลงแล้วตัวเขาดีขึ้น
คืออย่างตัวเลขที่พูดมาเนี่ย สมมติว่าเรา ทานหนึ่งเดือนเนี่ย ท้าพิสูจน์เลยไหมว่าไปตรวจเนี่ยลดแน่นอน นะ
เจ็ดวัน
โอ
ผมข้อท้าเลย
ขนาดผมบอกว่าหนึ่งเดือนนะ
แล้วทีนี้มีเคสมีเคสลักษณะบอกว่า เออคุณโจ
อืม
มีนะแฟนคลับ
ครับ
คุณโจทำไมของฉันเนี่ยเบาหวานยังอยู่ร้อยสี่สิบ
อืม
เราก็นึกไปถึงของอายุด้วย
ใช่
นะครับอายุด้วยแล้วก็คุณรู้เปล่าว่าบางทีนะเอ๊ะฉันก็ไม่ได้กินอะไรนะคุณโจ
อืมอืมอืม
ฉันก็กินข้าวเหนียวบ้างนิดหน่อย
คือคืออย่างนี้
<laughs> คือคือคือผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยส่วนมากชอบหลอกตัวเอง
คืออย่างนี้ครับ คุณเป็นเบาหวานคุณทานสมุนไพรไปด้วยตราบใดที่คุณยังไม่งดพวกผลไม้
นี่
อืม
อะไรรู้เปล่า
อ่า
เงาะ
อ๋อยิ่งหน้าผลเงาะทุเรียนอย่างเงี้ย
มังคุดทุเรียน
กล้วย
อ่ากล้วยน้ำว้าคือบางทีนะคนสัญจรเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยบางคนรู้สึกว่า
เออ อืม
คือคือความอยากของน้ำตาลเนี่ยมันจะมีสูงสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ
ครับใช่ใช่ อยากจะบอกว่าในงานวิจัยของ คณะแพทย์ต่างๆนะ
อือ
ผลไม้เป็นตัวที่ทำให้น้ำตาล พุ่งเร็วที่สุด
อย่างเช่น
กล้วย
ส้มเขียวหวาน
ฝรั่ง
ทุเรียน
โอ้โหเงาะอะไรพวกนี้
โอ้โหมังคุด
แจมแจม
คือพูดง่ายๆอะไรที่มันเป็นของหวาน
ใช่ใช่ใช่
ที่สำที่สำคัญนะ
เรา อืม
คนไข้บางคนนะทำยังไงรู้ป่ะ
อ่า
แฟนคลับเรานี่แหละ
อืม
ดื้อดื้อ
โอ้คนไข้
อะไรรู้เปล่าเข้าเซเว่น
<laughs> กิน
เข้าหมาก
เออตัวดีเลยนะนะเข้ามา
อุ้ยแบบหน้าตีมากเลยนะ
อืม
เออแล้วก็บอกว่าเออคุณโจเบาหวานฉันขึ้นน่ะแต่ว่าฉันขอสารภาพกับคุณนะ
อืม
เอาทำไมล่ะครับเราก็ว่างี้นะ
อ่า
เราก็บอกสตอมากแบบ <laughs> ฉันไปกิน
ข้าวหมาก
ข้าวหมากค่ะ
คือ คือสิ่งถ้าเราป่วยแล้วเราควรจะห่าง
เออ
งดไปเลยยิ่งดี
คือคือคือคนไข้เนี่ยนะครับแฟนคลับเราเนี่ยส่วนมากก็คือจะสตอกับเราด้วยนะครับสตอกับตัวเองแล้วก็มามามาบอกเราทีหลังนะครับว่าเขาไปกินไอ้นี่โน่นนี่มา
อืม ใช่ครับผม อืม
อืม
ใครที่ต้องการก็ กลับ มาคุยกับพวกเราควรจะบอกว่า เรื่องจริงเราเป็นโรคอะไรมั่งเป็นอยู่อะไรทุกวันนี้อะไรอย่างนี้
ครับ
เอาความจริงมาพูดกันนะครับจะได้ช่วยช่วยกัน
คนสัญจรหลังจากที่คนกลุ่มนี้
อืม ครับ
คนที่เบาหวานขึ้นห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย
ครับ
พันสองเนี่ยมาใช้สมุนไพรชาหินฟ้าแลบเนี่ย
อืม
คือมันก็ค่อยๆลดลงมาแล้วตัวเขาจะเบาขึ้น
อืมเบาขึ้นแล้วแล้วแล้วคนที่เป็นแผลเนี่ย หายหายไวใช่ไหม
เอาอย่างนี้
อืม
จะเล่าถึงคนที่เป็นแผล
ครับ
นะครับ
อืม
เป็นแผลนี่เกิดจาก มดกัดก็มี
อืม
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะผุพองได้ง่าย
จะเรื้อรัง
จะเรื้อรัง
จะจะลาม
อ่าจะลาม
ครับ
อ่าบางคนก็บอกว่าเอาอ่าจริงๆแล้วเอาน้ำผึ้ง
อืม
มาทำความสะอาดแผล
อืม
นะครับแล้วแผลเนี่ยได้น้ำตาล
อืม
แต่สำหรับชาหินฟ้าแลบกินเข้าไปแล้วนะครับมันจะแห้งและจับสะเก็ดไปเอง
เพราะว่าเขาช่วย
ภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าเป็นแผลลุกลามใหญ่นะ
น้ำเหลืองของเราก็จะดีขึ้นด้วย
นี่คนสัญจรมีตัวอย่างนะ
ครับ
ทำไมรู้เปล่า
อืม
วันแรกวันสองเนี่ยจะมีมดแดงมาละ มารุมกินน้ำเหลือง
อืม ครับ
พอวันที่สามแล้ว มดถอยห่างออกไปเลย
อืม เพราะว่า
กินชาหินฟ้าแลบ
อืม เพราะว่าน้ำเหลืองดีขึ้นแน่นอน
เพราะเป็นสมุนไพรในการปรับเลือด
ครับผมนี่
ปรับน้ำเหลืองได้ดี
สุดยอดเลย
นะครับทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีและไม่ทำให้เกิดนะครับลิ่มเลือดที่แบบว่า
อืม เลือดหนืด
เลือดหนืดอะไรเลยนะครับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยส่วนมากเลือดหนืดคุณเจาะไปปุ๊บคนสัญจร
ครับ พุ่งปี๊ดเลยแหละ
อันนี้นะพุ่งเลยนะครับ
เลือดพุ่งเลยล่ะครับ <laughs> เลือดไม่เหนียว ภาษาบ้านเรา
เออฮะ
ถ้าภาษาแพทย์ก็ลิ่มเลือด เลือดหนืด ว่ากันไป
ครับผม คือพูดง่ายๆวันนี้หัวข้อใหญ่ๆหลักๆของเราก็คือนะครับ คนที่เป็นเบาหวานนะครับห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละ ไม่น็อก
มันเอาอยู่
ครับ
มันปรับลดลงได้
อืม
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้คนสัญจรก็คือว่าอ่ามันก็อะไรนะลดห่วงยาง
ใช่ใช่ใช่
ลดพุงได้ด้วยเมื่อวานนี้คุณป้าโทรมานะ
อืม
ป้าคุณป้าโทรมาบอกว่าห่วงยางป้าก็หายไป
<laughs>
นะครับอีปินี่ก็รีบลง
นี่สุดยอด
คุณรู้เปล่าอีปิคืออะไร
โอ้อย่าอย่าให้ขยายความ
<laughs> อีปิอีปิรีบลง
<laughs> นี่ นี่ก็
<laughs>
นี่ก็อีกวันหนึ่งที่เรานำเสนอเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของ เอฟ ซี
อ่าฮะ
มาเล่าให้ฟัง เราก็มาถ่ายทอดให้ฟังกัน
ครับ
คือ คือถ้าใครกดข้ามก็ ไม่ว่ากัน แต่ขอย้ำว่าห้ามกดข้ามอย่างว่าแหละครับ สิ่งดีๆ มีบอกทุกวัน
ครับ
<laughs>
<laughs> แหมคุณอารมณ์เนาะแล้วทีนี้คุณสัญจร
อืม
เอ่อคืออย่างป้าผมเนี่ยนะ
ครับ
ป้าผมเนี่ยก็จะอ่า เดี๋ยวนี้เบาหวานแปดสิบกว่าแล้ว
อืม ปกติแล้ว
ปกติ
อืม
คุณหมอบอกว่าไงไปอุ้ยยิ้มแฉ่งเลยคุณหมอบอกคุณหมอบอกว่าอุ้ยตั้งแต่คุณพ่อเนี่ยกินยาโรงพยาบาลนะแบบว่า
อ่า
เออรักษาโรคเบาหวานได้ดีมากแบบคุมคุมน้ำตาลได้ดีมากแต่ที่ไหนได้ชาหินฟ้าแลบครับ
อืม คือ คืออย่างนี้นะครับ คืออย่างที่คนทานหินฟ้าแลบไปแล้วเนี่ย สมมติว่าเราไปตรวจสักเดือนที่สองเนี่ย ไปตรวจปุ๊บอยู่ที่แปดสิบกว่า คือปกติเราทาน วันต่อวันไปสักระยะหนึ่งสักห่อหนึ่ง
อือฮึ
ห่อต่อไปเนี่ยเราก็งด เว้นช่วง คือสามวันครั้ง สามวันห่ออะไรอย่างนี้ครับ
คืออย่างนี้คนสัญจร
เพื่ออาการ
อ่าเราพูดถึงน้องน้ำฝนนิดนึงนะท่านผู้ชม
ครับอ่า ครับครับ
น้องน้ำฝนถ้าหากใครได้ดูคลิปที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกแล้วก็เป็นเบาหวานความดันไขมันเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
คลิปน้ำฝนน้องสายฝนนามบุดีที่เราออกคลิปไปเมื่อ
เมื่อสองวันที่แล้ว
เมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าใครได้ดูได้ติดตามถ้าใครท่านยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้คลิป
ครับผม
อยู่ในช่วงต้นๆใหม่ๆนี่แหละนะครับ
อืมอืมอืมครับ ครับ
คนสัญจรคือ เขากินไปชาหินฟ้าแลบยกนิดนึง
สองสองเดือน
อ่าสองเดือนท่านผู้ชม
ครับเนี่ย
และทีนี้เขาโทรมาหาโจ
อืม
บอกว่าเออพี่โจ หนูจะทำยังไงดีเพราะว่าหนูรู้สึกว่ากินชาหินฟ้าแลบแล้วรู้สึกเหนื่อย
อืม
เราก็เลยบอกว่าให้ห่างไปสองสามวันได้ไหม
อืม
หมายถึงว่ากินวันนี้สองสามวันค่อยกิน
ครับ
ก็เลยได้ความว่ายังไงรู้เปล่าเขารู้สึกว่าตัวเขาหนักขึ้นกว่าเดิม
น้ำตาล ลดมาก
ไม่ไม่คือคือที่แรกน้ำตาลลดมากเกินไป
อ่า
ทีนี้พอเขากินแบบสองสามวันค่อยมากินทีเพราะอย่าลืมนะว่าเขาต้องกินข้าวกินปลา
ใช่ใช่
ไขมันก็ต้องมีใช่ไหม
ครับ
มันเลยทำให้หนักตัวขึ้นเราก็เลยบอกว่าเอาวันเว้นวันดีกว่า
อืม
พอวันเว้นวันเท่านั้นน่ะนางเดี๋ยวนี้นางไม่พูดอะไรเลยเลยนางสบาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากินครบสองเดือนแล้วท่านผู้ชม คนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันนะก็กินวันเว้นวันหรือ
ครับ
หลังจากนั้นพอเดือนที่สามที่สี่เข้าไปแล้วก็คือกินวันหนึ่งก็หยุดสองวันแล้วก็ค่อยมาอีกซองหนึ่งเพราะฉะนั้นเราค่อยๆห่างออกไปและคุณก็จะปกติทุกอย่าง
ครับ ทั่วไปครับนี่
ในการใช้สมุนไพรชาหินฟ้าแลบ
เรื่องดีๆครับ
ครับผม
สุดยอดเลยสำหรับ ชาหินฟ้าแลบ
เดี๋ยวนี้นะพอละพอโจลงเกี่ยวกับชาหินฟ้าแลบลดห่วง
ครับ
ลดห่วงรอบเอว
อืม
ลดพุงที่มีไขมันมากมายเดี๋ยวนี้คนสัญจร นะเรารู้สึกว่าเราจะตัวเบามากเลยนะเพราะว่าเรามาถ่ายทำคลิปเราก็กินทีเหมือนกัน
อืม คือหลายๆอาการเราจะนำมาถ่ายทอดนะครับ ให้ฟังกันว่าเออเป็นไงใครป่วยลักษณะไหน
นะฮะ
เออสุดยอดครับมีแถมท้ายไหม
ก็จะไม่เกิดสโตรกไงคนสัญจรก็จะไม่เกิดสโตรกแล้วก็ไม่หน้ามืดหัวขมำเลย
อ๋อไม่น่า หน้ามืดไม่มี <laughs> โอเคครับผมสุดยอดเลยสำหรับหินฟ้าแลบ
นะครับหน้ามืดไม่มีนะครับ มีแต่หน้าหนา หินฟ้าแลบสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ในระดับที่แบบช็อกทำไมไม่ช็อก
ครับ
นะครับแล้วก็ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็พันสอง
เออ
หินฟ้าแลบเอาอยู่
คอมเมนต์มาคุยกัน ถ้าท่านอยากหายป่วย
กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตาม
เออกดแชร์เยอะๆ
ครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับ
อืม
เบาหวานเอาอยู่
แน่นอนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจฮักนะสารคาม
คนสัญจร Channel
ช่างงัดนักแหล่